สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตร Story นะครับ การทำแตงกวาหรือแตงร้านนะครับพืชตระกูลแตง ในช่วงหน้าฝนนะครับ เราจำเป็นที่จะต้อง ใช้สารแปลงเพศนะครับ สารแปลงเพศจำเป็นไหมในการปลูกแตงกวาแตงร้านนะครับ มีความจำเป็นมากนะครับในช่วงฤดูฝน เพราะในช่วงฤดูฝนนี้แตงจะออกดอกเป็นตัวผู้ซะเยอะกว่าตัวเมียนะครับ จึงจำเป็นต้องใช้ วิธีการใช้สารแปลงเพศเราควรที่จะใช้ในช่วง ที่แตงอายุประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ ยี่สิบ วัน ในช่วงนี้นะครับก่อนที่จะเขาจะออกดอกนะครับ วิธีการพ่นคือเราควรจะพ่นในช่วงเช้าแดดอ่อนๆนะครับที่ยังไม่มีแสงแดดจ้า สารแปลงเพศนะครับจะกระตุ้น ให้พืชตระกูลแตงนะครับ แบ่งเซลล์เพื่อที่จะ ออกดอกเป็นดอกตัวเมียนะครับ แต่ในช่วงฤดูหนาวไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับเพราะในฤดูหนาว แตงเขาจะออกดอก ตัวเมียเยอะอยู่แล้วนะครับ สารแปลงเพศกับสาร ผสมเทียมมันจะเป็นคนละแบบกันนะครับ สารแปลงเพศมีหน้าที่กระตุ้นให้ออกดอกตัวเมียเยอะ ส่วนสารผสมเทียม จำเป็นที่จะใช้ในช่วง ฤดูหนาว เพราะว่าในช่วงฤดูหนาว แตงร้านแตงกวาจะออกดอกตัวเมียเยอะกว่าตัวผู้ จึงจะขาดแคลนเกสรตัวผู้ที่จะไปผสมกับ ดอกตัวเมียนั่นเองนะครับ เกษตรกรนะครับ บางท่านก็จะสับสน สารแปลงเพศกับสารผสมเทียมกันนะครับ สารแปลงเพศ เราจำเป็นที่ใช้ในช่วงฤดูฝน เพราะว่าจะทำให้แตง แบ่งเซลล์ นะครับเป็นดอกตัวเมียเยอะขึ้นนะครับ ดอกตัวเมียก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจะ มีเป็นลักษณะเป็นลูกแล้วก็จะมีดอกเล็กๆนะครับติดมากับลูกนะครับ ประมาณนี้นะครับดอกตัวเมีย จะเป็นลักษณะของลูกแตงนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ ก็จะมีลักษณะแบบดอกตัวผู้ซะเยอะกว่าตัวเมียนะครับในช่วงฤดูฝนนะครับ ส่วนสารแปลงเพศมีตัวไหนบ้างนะครับ ท่านใดสนใจอยากรู้ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะครับเกษตร Story ก็จะ ไปตอบคำถามว่า สารแปลงเพศ ใช้ตัวไหนนะครับ ซึ่งการใช้สารแปลงเพศถ้าใช้ไม่ถูกช่วงอายุก็จะไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับ ถ้าแตงโตแล้ว ขณะนี้ก็ จะไม่ได้ผลนะครับ การใช้สารแปลงเพศก็ควรที่จะใช้ในช่วงที่แตง เริ่มจะขึ้นค้างเริ่มจะเลื้อยเถา อายุประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ พ่นประมาณหนึ่งครั้งถึงสองครั้ง ก็เพียงพอแล้วนะครับ เราไม่ควรใช้สารแปลงเพศในช่วงที่แตงโตแล้วนะครับ ซึ่งมันจะไม่ได้ผลเท่าที่ควร ส่วนการใช้สารผสมเทียมนะครับเราจะ ใช้ในช่วงของหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวจำเป็นต้องใช้สารผสมเทียมแต่ไม่ควรใช้สารแปลงเพศนะครับ สารผสมเทียม จะช่วยให้ แตงออกดอก ขึ้นมาแล้วก็จะติดลูกนะครับ ถ้าออกดอกตัวเมียเยอะกว่าตัวผู้เกสรตัวผู้ก็จะไม่เยอะ ปัญหาในการผสมดอกผสมเกสรก็จะ มีปัญหานะครับเพราะว่าดอกตัวผู้ไม่ค่อยมีในช่วงฤดูหนาวนะครับ ในฤดูหนาวจำเป็นที่จะต้องใช้สารผสมเทียม นะครับ ฉีดพ่นเพื่อ ทำให้แตงที่ ออกดอกเป็นดอกตัวเมีย จะไม่ร่วงนะครับ จะติดเป็นลูก ถ้าไม่มีการ ได้รับการผสมเกสรแล้วนะครับ แตงก็ไม่สามารถที่จะติดเป็นลูกนะครับก็อาจจะฝ่อ ร่วงทิ้งลงไปนะครับ เกษตรกรท่านใดนะครับ อยากรู้ว่าใช้ตัวไหน ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ